ภายหลังจากรัฐบาลจีนผ่อนปรนในเรื่องการประกอบศาสนกิจ พุทธศาสนาในสิบสองปันนาก็ได้รับการฟื้นฟูบูรณะขึ้นอีกครั้ง วัดในสิบสองปันนาไม่แตกต่างไปจากวัดในชนบททางภาคเหนือของไทยมากนัก ที่เห็นได้ชัดคือตุงหรือธงที่แขวนอยู่ทั่วไปในโบสถ์หรือวิหาร โดยเฉพาะในช่วงที่มีงานเทศกาลสำคัญทางศาสนา เช่นงานสงกรานต์ งานเทศน์มหาชาติ ชาวไตลื้อก็จะทอตุงมาถวายเป็นพุทธบูชากันมากเป็นพิเศษ ยิ่งทอด้วยลวดลายวิจิตรพิสดารมากเท่าไหร่ ก็ถือว่ายิ่งได้บุญกุศลมากเท่านั้น ตุงหรือธงแต่ละผืนมีความกว้างประมาณ 10 ถึง 40 เซนติเมตร ความยาวมีขนาดตั้งแต่ 1 เมตรถึง 5 เมตร หัวตุงมักจะทอเป็นรูปปราสาท แสดงความหมายถึงทิพยวิมานของเทพยดาบนสวงสวรรค์ ตัวตุงมีไม้ไผ่สอดขั้นเป็นปล้องๆ หมายถึงขั้นบันไดไต่ไปสู่สวงสวรรค์นั่นเอง เพราะชาวไตลื้อเชื่อว่าการทำตานตุงหรือการทำบุญถวายตุงให้วัด เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ตายไปแล้ว แต่อาจไปตกอยู่ในนรกหรือในภพที่ไม่น่าอยู่ จึงจะได้เกาะชายตุงขึ้นสู่สวงสวรรค์ที่ทุกคนปรารถนา ตุงจึงเป็นสัญลักษณ์ของวัดในสิบสองปันนาและล้านนาไทยมาแต่อดีตกาล วัดในสิบสองปันนาส่วนมากมีตัวอาคารอยู่ไม่เกินสองหลัง คือวิหารกับกุฏิพระ วิหารก่ออิฐถือปูน หลังคามุงกระเบื้องไม้ หรือที่เรียกกันว่าแป้นเกล็ด ส่วนกุฏิพระมักเป็นเรือนไม้ธรรมดา ชาวไตลื้อสิบสองปันนา รับเอาศาสนาพุทธนิกายเถรวาทจากพม่า ด้วยเหตุที่ยุคสมัยหนึ่งดินแดนแถบนี้เคยตกอยู่ภายใต้พระราชอำนาจของกษัตริย์เชื้อสายพม่า นอกจากนั้น ไตลื้อยังรับเอาอิทธิพลศิลปะแบบพม่ามาผสมผสานไว้ในงานสถาปัตยกรรมอีกด้วย ดังจะเห็นได้จากลักษณะของวัดวาอารามทั่วไปในสิบสองปันนาและล้านนาไทย เจดีย์ไม้แปดเหลี่ยมที่วัดเชียงเจิงแห่งนี้ งดงามด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมแบบไตลื้อผสมพม่า โดดเด่นเป็นสง่าคู่บ้านคู่เมืองสิบสองปันนามาจวบจนถึงทุกวันนี้ บางวัดมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนา เช่นเวสสันดรชาดก ปัญญาสชาดก ภาพพุทธประวัติ ภาพนรก สวรรค์ ตามคติความเชื่อเฉกพุทธศาสนิกชนทั่วไป วิหารวัดจึงมีความสำคัญต่อชาวไตลื้อสิบสองปันนายิ่งนัก เพราะนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานพระปฏิมาประธานแล้ว ยังใช้เป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของฆราวาสอีกด้วย
ต้องนำยาหื้อไหล ได้พยายามยาหื้อไหล
ครอบครัวนี้มาทำพิธีกรวดน้ำ ซึ่งภาษาไตเรียกว่าหยาดน้ำ ต่อหน้าพระในวิหาร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ตายไปแล้ว
ไปหายังหมู่มา มเหสีกาตุยเถินนาโยถันตายาเป็นผีแด่เพศ อ่านเขาว่ากาถาตังหลาย
แต่ครอบครัวนี้มีญาติพี่น้องตายด้วยอุบัติเหตุ หรือตายผิดธรรมชาติ จึงต้องออกไปหยาดน้ำภายนอกพระวิหาร เพราะธรรมเนียมไตลื้อจะไม่หยาดน้ำให้ผีตายโหงภายในวิหารโดยเด็ดขาด
ตีนเนอะ เออ ดูแล้วเนี่ยค่ะ คิดออกแล้วตีนเนี่ย คิดค่ะ
วัดจึงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของชาวไตลื้ออย่างแยกกันไม่ออก นอกจากศาสนกิจแล้ว กิจกรรมหลายอย่างมักจะมีศูนย์รวมอยู่ที่วัด เช่นการทำสาดหรือสานเสื่อยามว่างจากการทำนา สานไว้ใช้เองในครอบครัว หรือไว้ขายเป็นรายได้พิเศษ หรือแม้กระทั่งการใช้ลานวัดเป็นลานตากข้าวเปลือก ที่พวกเขาจะใช้พัดขนาดใหญ่โบกสะบัดเปลือกข้าวที่ปนอยู่ให้ปลิวออกไป นับเป็นการฝัดข้าวที่ได้ผลอีกวิธีหนึ่ง หรือบางทีวัดก็เป็นโรงเรียนสอนภาษาสำหรับลูกหลานไตลื้อที่บวชเป็นสามเณร โดยมีตุ๊เจ้าหรือพระรุ่นพี่เป็นครูสอนทั้งอ่านและเขียน
ติดดังอั้น กุนผู้มีผญา เตก่อนนั้นแล
ปัจจุบันรัฐบาลจีนกำหนดให้ลูกหลานไตลื้อเรียนภาษาจีนควบคู่ไปกับภาษาไตลื้อในโรงเรียนระดับประถมศึกษา แต่ชาวสิบสองปันนาก็ยังนิยมให้ลูกหลานบวชเรียนที่วัดตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อให้ได้เรียนภาษาและพระธรรมคำสั่งสอนด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นชนชาติที่มีภาษาพูดและเขียนเป็นของตนเอง
ผู้ผิดในศีลห้า
ผู้ผิดในศีลห้า
นั้น
นั้น
บทปานา
บทปานา
ปุคคละผู้ใด
ปุคคละผู้ใด
มักฆ่าสัตว์
มักฆ่าสัตว์
ฆ่ากุนนั้น
ฆ่ากุนนั้น
ตายไป
ตายไป
ตัวหนังสือของชาวไตลื้อได้รับอิทธิพลจากอักษรมอญโบราณ แบบเดียวกับอักษรที่ใช้กันอยู่ในภาคเหนือของไทย ตลอดไปจนถึงแคว้นเชียงตุงของพม่า ซึ่งเรียกกันว่าตัวหนังสือธรรม
ก็จักปิน
ก็จักปิน
อักษรไตลื้อบางตัว และสำเนียงพูดบางคำใกล้เคียงกับภาษาไทยในปัจจุบันมาก
เป๋ามีพยาธิ
จนกล่าวกันว่าภาษาไตลื้อก็คือที่มาของภาษาไทยในทุกวันนี้นั่นเอง
มักฆ่าสัตว์
มักฆ่าสัตว์
ฆ่ากุนนั้น
ฆ่ากุนนั้น
ตายไป
ตายไป
จักได้ตกนรก
จักได้ตกนรก
ที่ว่า
เช่นคำว่าตาย
เกิดมา
เกิดมา
เป็นคน
ไป
ชาติใด
ชาติใด
จักได้
มักได้
ตก นรก เป็นต้น ชาวไตลื้อมีความเชื่อเหมือนพุทธศาสนิกชนทั่วไปว่า ลูกผู้ชายควรจะต้องบวชเรียนอย่างน้อยสักหนึ่งครั้งในชีวิต ก่อนที่จะแต่งงานมีเหย้ามีเรือน ทั้งยังถือคติว่าอานิสงส์จากการบวชให้เด็กผู้ชายตั้งแต่อายุยังน้อย ย่อมได้บุญกุศลแรงกว่าการบวชพระภิกษุสงฆ์ เพราะเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวจิตใจยังสะอาดบริสุทธิ์บาปกรรมก็ยังน้อยด้วยอายุยังเยาว์วัย ชาวไตลื้อ12 ปันนาจึงนิยมให้ลูกหลานของตนบวชเรียนตั้งแต่อายุราว7 ขวบเท่านั้น เรียกกันว่าบวชลูกเกี้ยว หรือลูกแก้ว เช่นเดียวกับที่ชาวไตในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทย นิยมให้ลูกหลานเข้าพิธีบวชปอยส่างลองตั้งแต่ยังเด็กๆนั่นเอง
เขาเปียแบบปีไปกี่เดือนน่ะนะคือเรื่องเก่า เรื่องเก่าหัว
พ่อเฒ่าไตลื้อแห่งคุ้มวัดดอนแตนกำลังจดชื่อและวันเดือนปีเกิดของเด็กที่จะบวชลูกแก้วในปีนี้ บ้านไหนมีลูกหลานจะบวชลูกแก้วก็จะเป็นความปรีดาปราโมทย์ของพ่อแม่ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านยิ่งนัก
ลุงเก๋ากากาบรับได้มือปึ๊กแบบพี่ได้ไหมวะ
อย่างบ้านนี้ จัดเตรียมเครื่องบวชลูกแก้วมาตกแต่งประดับประดาอวดไว้ที่หน้าบ้าน หมวกลูกแก้ว ผ้าสบงจีวร ดอกไม้กระดาษและที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือตุงหรือธงสำหรับถวายเป็นพุทธบูชา ฝ่ายพ่อบ้านก็มีกิจกรรมได้มาสังสรรค์สามัคคีกันอีกครั้งโดยการช่วยกันทำเตียงลูกแก้วจากไม้ไผ่ ไว้แห่แหนลูกแก้วไปเข้าพิธีบวชในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สละเวลามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ แม้กระทั่งพ่อเฒ่าในตาพิการคนนี้ ก็ยังอุตส่าห์มาช่วย กันตกแต่งประดับประดาให้เตียงลูกแก้วสวยที่สุดเพื่อเด็กชายผู้เป็นที่รักที่สุดของพวกเขาด้วยจิตใจอิ่มเอิบในอานิสงส์ผลบุญที่จะได้รับ
12 ปันนาวนี่มีเฮิรนงำมันทีนี้ตอนนี้
ตัวปีนั่นเนาะตัวเจ้าฝึกนะบินอันชุยนะ
แต่ว่า ไอ้ทีนี้ที่เชียงเขาถึงนั้น
และวันสำคัญก็มาถึง เจ้าอาวาสหนุ่มลงมือโกนหัวปลงผมหรือที่ภาษาไตลื้อเรียกว่าขูดหัวลูกแก้วกันตั้งแต่เช้า แม้บางครั้งจะเจ็บจนน้ำตาร่วง แต่เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจกันไม่ห่าง เมื่อโกนหัวหรือขูดหัวลูกแก้วเรียบร้อยแล้ว บรรดาพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะมาช่วยกันอาบน้ำให้ลูกแก้ว ด้วยวิธีตักน้ำรดผ่านหยวกกล้วย ซึ่งถือว่ามีความสะอาดบริสุทธิ์ อันเป็นวิธีเดียวกับที่พวกเขากระทำในพระราชพิธีสรงน้ำมุรธาภิเษก ในยามที่พระมหากษัตริย์แห่ง 12 ปันนาจะทรงขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ และพิธียอครูบา หรือการเลื่อนสมณศักดิ์พระเถระชั้นผู้ใหญ่แต่โบราณนานมาแล้ว ชาวไตลื้อ 12 ปันนาถือว่าประเพณีบวชลูกแก้วมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปจากพระราชพิธีดังกล่าวเลยทีเดียว จากนั้นก็จะแต่งตัวให้ลูกแก้วโดยเสื้อผ้าของผู้ใหญ่ อันมีความหมายว่าการบวชลูกแก้วคือการตระเตรียมตัวก้าวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ประดับประดาลูกแก้วด้วยเครื่องประดับสวยหรูตามแต่ฐานะของแต่ละบ้าน ก็ได้ถือว่าการบวชนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีของมนุษย์เป็นความงดงามของชีวิตคนคนหนึ่ง ชายชาวไตลื้อคนใดที่ไม่ผ่านการบวชก็จะถูกเรียกว่าอ้ายดิบหมายถึงคนที่ไม่เจริญไม่มีวัฒนธรรม สาวก็จะไม่สู่หรือไม่เป็นที่สนอกสนใจของสาวๆไตลื้อนั่นเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ลานวัดดอนแตนเนืองแน่นไปด้วยผู้คน จนดูเหมือนว่าจะไม่มีใครออกไปท้องไร่ท้องนากันเลยวันนี้ พุ่มบายสีละลานตา เหมือนพุ่มผ้าป่าที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองไทยและพม่า คือตัวแทนแห่งจิตใจที่เปี่ยมกันด้วยศรัทธาและความปิติยินดี ที่จะได้มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันอีกครั้ง แม้ในอดีตประเพณีนี้จะเคยถูกปิดกั้นจนร้างราไประยะหนึ่ง แต่ถึงวันนี้ ก็ยากที่ใครจะทานกระแสแห่งศรัทธาในพุทธศาสนาของพวกเขาได้อีกแล้ว ในขณะที่ลูกแก้วจะถูกแห่แหนมานอนรออยู่ที่ข้างกำแพงวัดตั้งแต่เมื่อคืนโดยมีบรรดาพ่อยอหรือผู้อุปการะ มาคอยดูแลประคบประหงมอยู่อย่างใกล้ชิด เด็กชายชาวไตลื้อคนใดที่จะบวชลูกแก้วจะต้องมีพ่อยอหรือผู้อุปการะซึ่งไม่ใช่พ่อแม่มารับไว้เป็นลูกแก้วของตน พ่อยอจะเป็นเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์ค่าใช้จ่ายในงานบวชซึ่งก็มักจะเป็นญาติสนิทของเด็ก หรือหากลูกแก้วมีฐานะยากจนก็จะไปหาผู้มีอันจะกินมารับเป็นพ่อยอ โดยเฉพาะพ่อบ้านไตลื้อที่ไม่มีลูกชายก็จะพยายามหาลูกแก้วไว้ในอุปการะสักคน เพื่อจะได้อาศัยเกาะชายผ้าเหลืองรับอานิสงส์ผลบุญติดตัวไปในชาติหน้ากับเขาด้วย ลูกแก้วที่จะเข้าพิธีบวชในวันนี้มีถึง7คน ทุกคนจะต้องท่องบทสวดเป็นภาษาบาลีให้ได้ ระหว่างรอเวลาทำพิธีก็จะนอนเอกเขนกอยู่บนเตียงลูกแก้วราวกับจะเป็นเจ้าชายองค์น้อยๆเลยทีเดียว ครั้นได้เวลาขบวนแห่ลูกแก้วก็เคลื่อนเข้าสู่พระวิหาร มีเครื่องประดับริ้วขบวนและทวัชฉัตรธงนำหน้า ตามมาด้วยขบวนของลูกแก้วทั้ง7ซึ่งขึ้นหลังพี่เลี้ยงมาอย่างสง่าผ่าเผย ด้วยถือว่าลูกแก้วนั้นดำรงสถานะเฉกเช่นยุวกษัตริย์ชาวไตลื้อจึงไม่ยอมให้ลูกแก้วต้องลำบากตรากตรำลงเดินจนเปรอะเปื้อนเศษผงธุลีดินแม้แต่น้อย แต่ลูกแก้วคนนี้ต้องนุ่งห่มผ้าเหลืองเข้าพิธีเพราะปวารณาตัวเข้าบวชเป็นคนสุดท้ายและบังเอิญตกที่เลขคี่คือเป็นลูกแก้วคนที่7ตามธรรมเนียมไตลื้อจึงไม่ได้แต่งชุดดุจกษัตริย์เช่นลูกแก้วคนอื่นเขา ปิดท้ายด้วยขบวนแห่เครื่องบวชลูกแก้วรวมถึงอาหารหวานคาวนานาชนิด สำหรับปรนนิบัติเลี้ยงดูลูกแก้วก่อนที่พิธีบวชจะเริ่มขึ้น ระหว่างรอพระอุปัชฌาย์มาทำพิธีก็จะปูฟูกให้ลูกแก้วนอนรออยู่รอบๆพระประธานในวิหารอย่างสุขสบาย ดื่มกินอาหารเลิศรสจนอิ่มหนำสำราญ จนเมื่อเสียงอาราธนาศีลของมัคคทายกวัดดังขึ้น พิธีกรรมซึ่งดูจะไม่แตกต่างไปจากการบวชสามเณรในเมืองไทยของเรานักก็เริ่มขึ้น พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เป็นการเริ่มพิธีบรรพชา
เอาเกณฑ์มาแต่เช้าแล้ว เอาเกณฑ์มาแต่เช้าแล้ว
ลูกแก้วกล่าวคำขอบรรพชาด้วยภาษาบาลี สำเนียงไตลื้อ ชัดถ้อยชัดคำ พระอุปัชฌาย์ให้ผ้าสบงจีวร แสดงการรับลูกแก้วเป็นสามเณรในพุทธศาสนา ลูกแก้วกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ที่จะวางตนสำรวมจากกิเลสทั้งปวงตามวินัยสงฆ์ในระหว่างที่บวช พิธีบวชดำเนินไปยาวนานกว่า3 ชั่วโมงจึงเสร็จสิ้น ลูกแก้วที่บวชแล้วชาวไตลื้อจะไม่เรียกว่าสามเณร หากแต่จะเรียกว่าพระน้อยและจะเรียกพระว่าตุ๊เช่นเดียวกับคำว่าตุ๊เจ้าในภาคเหนือของไทยเรา พระน้อยแห่ง12 ปันนาเหล่านี้ ส่วนใหญ่จะบวชเรียนตั้งแต่อายุ7 ขวบไปจนถึงอายุ14 ถึง 15 ขวบจึงจะสึก ประเพณีบวชลูกแก้วเป็นประเพณีทางศาสนาที่สำคัญในรอบปีของชาวไตลื้อ12 ปันนา เช่นเดียวกับประเพณีสลากพัด หรือตานก๋วยสลาก ประเพณีเทศมหาชาติ ประเพณีลอยกระทงรวมถึงประเพณีทานกฐินหรือทอดกฐินที่ชาวไตลื้อยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตามโดยเหตุที่พุทธศาสนาใน12 ปันนาขาดช่วงมาระยะหนึ่ง จึงทำให้วัดไตใน12 ปันนายังมีพระสงฆ์จำพรรษาไม่มากนัก และทำให้วินัยสงฆ์หย่อนยานไป เราจึงได้พบเห็นภาพที่ออกจะขัดตาชาวพุทธอยู่บ้าง แต่ทั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงเคร่งครัด และจะเป็นผู้สืบทอดพุทธศาสนาใน12 ปันนาให้รุ่งเรืองเช่นที่เคยเป็นมาในอดีตหลายร้อยปีมาแล้ว แต่ชาวพุทธที่12 ปันนาก็คล้ายกับชาวพุทธในไทยลาวหรือพม่า ที่ยังมีความเชื่อในเรื่องผีและไสยศาสตร์คู่ไปกับพุทธศาสนา แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่แก่นแท้แห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่มันก็ถูกนำมาผสมผสานกันอย่างกลมกลืน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในวิถีดำเนินชีวิตของพวกเขาไปเสียแล้ว เช่นที่บ้านนี้ยังมีตาแหลว หรือแหลวแขวนไว้กันผี ตาแหลวหรือแหลวทำจากไม้ไผ่หรือฟางข้าว เมื่อทำบุญบ้านครั้งหนึ่งชาวไตลื้อก็จะนำมาแขวนติดไว้ที่หน้าประตูบ้านอันหนึ่ง ด้วยคติความเชื่อที่สืบทอดมาแต่บรรพบุรุษว่า ตาแหลวเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยป้องกันผีมารบกวน หรือทำให้สมาชิกในครอบครัวเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ที่เห็นนี้ไม่ใช่เจดีย์ในวัดของไตลื้อ หากเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นครอบบ่อน้ำไว้อย่างสวยงามวิจิตรบรรจง ตามคติความเชื่อของชาวไตลื้อที่รักและหวงแหนบ่อน้ำของเขา ก็ด้วยบ่อน้ำนั้นเปรียบเสมือนบ่อเกิดแห่งสรรพชีวิตทั้งมวล การสร้างสถูปครอบบ่อน้ำไว้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เศษใบไม้ร่วงหล่นลงไป อีกทั้งยังก่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์น่ายำเกรง เกินกว่าที่ใครจะกล้ามาทำความสกปรกต่อบ่อน้ำที่พวกเขาใช้ดื่มกินเลี้ยงชีวิตแต่โบราณนานมาแล้วได้ เช่นเดียวกับที่พวกเขามีความผูกพันกับช้าง ด้วยมีตำนานเล่าขานกันมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายว่า ในอดีตกาลที่สิบสองปันนาเคยแห้งแล้งแสนเข็ญ ได้มีช้างป่ามาช่วยหาต้นน้ำล้านช้าง หรือแม่น้ำโขง จนในที่สุดได้กลายเป็นถิ่นฐานอันมั่นคง เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่รุ่งเรือง ให้พี่น้องไตลื้อสิบสองปันนาอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้